ชัวร์หรือมั่วนิ่มเอเนีย บาสเตียนินีจะทิ้งจาก MOTOGP 2 ล้อไปเป็นรถยนต์ 4 ล้อแรลลี่
สวัสดีกับ MOTOGP นะครับวันนี้ก็มีข่าวของเอเนีย บาสเตียนินีเป็นข่าวสั้นๆมาฝากกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่เอเนีย บาสเตียนินีเนี่ยจะทิ้งจากรถมอเตอร์ไซค์2ล้อเนี่ยไปสู่รถยนต์4ล้อแรลลี่นะครับซึ่งข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ไม่ใช่ตลอดไปนะฮะเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับก่อนการแข่งขันที่ออสเตรเลียสัปดาห์หน้าเนี่ยสุดสัปดาห์นี้เอเนีย บาสเตียนินีเนี่ยเขาจะไปขับรถยนต์แรลลี่นะครับ Audi Quattro S1 นั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นรถที่ถ้าเกิดใครดูในเรื่องของแรลลี่นะครับก็จะรู้ว่ารถคันนี้นะมีมานานแล้วนะสำหรับ Audi คันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานของแรลลี่ legend นั่นเองนะครับก็ตำนานของแรลลี่นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อข่าวกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
สำหรับนักบิด MOTOGP นะครับอย่างเอเนีย บาสเตียนินีเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ชื่นชอบของในเรื่องของรถยนต์แรลลี่นั่นเองซึ่งณตอนนี้เขาก็มีโอกาสแล้วนะครับที่จะเปลี่ยนจากรถมอเตอร์ไซค์2ล้อเนี่ยไปเป็นรถยนต์4ล้อซึ่งแน่นอนครับตัวของเอเนีย บาสเตียนินีเนี่ยเขาถูกเชิญไปนะฮะให้ขับรถยนต์ Audi Quattro S1 นั่นเองในเทศกาล Rally Legend สุดสัปดาห์นี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเอเนีย บาสเตียนินีนะและเขาก็ชอบด้วยนะครับซึ่งเอเนีย บาสเตียนินีเนี่ยจะได้ขับรถ Audi Quattro S1 นะครับในกลุ่ม B ในรุ่นที่ 22 นะฮะซึ่งงานนี้จัดขึ้น 4 วันนะครับจัดขึ้นที่ซานมาริโนนั่นเอง ซึ่งเอเนีย บาสเตียนินีเนี่ยในการแข่งขันครั้งล่าสุดเนี่ยที่ Japanese Grand Prix เนี่ยเขาก็จบในอันดับที่ 4 นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางด้านของบาสเตียนินีเนี่ยจะได้ขับ Audi Quattro ร่วมกับเอ็มมานูเอล ซอนซินีนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นนักทดสอบและก็นักวิจัยและพัฒนาของ Lamborghini นั่นเอง ซึ่งคาดว่างานนี้นะครับทั้งบาสเตียนินีแล้วก็ซอนซินีเนี่ยคาดว่าจะสนุกกับงานนี้มากๆเลยนะเพราะว่าไอ้เจ้ารถแรลลี่เนี่ยที่เขาขับกันเนี่ยจะได้วิ่งผ่านเวทีของผู้ชมของงานแรลลี่ครั้งนี้ด้วย และสำหรับ Audi Quattro S1 คันนี้ครับต้องบอกว่ามันได้รับการออกแบบมาเพื่อแข่งขันแรลลี่นะครับในกลุ่ม B ของ WRC ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องยนต์กำลังแรงม้าของ Audi Quattro คันนี้นะจะมีอยู่ที่ประมาณ 450 แรงม้า เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Audi Quattro ตัวนี้นะก็ได้เปิดตัวในปลายปีฤดูกาล 1984 ไปแล้วนะครับและก็ทำให้แบรนด์เยอรมันนะสามารถคว้าอันดับที่ 2 ในการแข่งขันชิงแชมป์ของผู้ผลิตตามหลังเปอร์โยในปี 1985 ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของไอ้เจ้า Audi Quattro S1 นั่นเองนะครับ แหมมันก็ดูสวยดีนะรูปทรงตัวนี้ และจะว่าไปแล้วนะครับไม่ใช่เพียงแต่เอเนีย บาสเตียนินีนะครับคนเดียวนะที่สนใจในเรื่องของรถยนต์แรลลี่ซึ่งในปี 2020 เนี่ยรู้กันไหมว่าฟรังโก โมบิเดลลี่เนี่ยนักบิดพราแม็กดูคาติคนปัจจุบันนะตอนนี้เขาเคยได้เข้าแข่งขันรอบสุดท้ายของ WRC ที่แรลลี่มอนซาด้วยครับโดยขับไอ้เจ้า Hyundai i20N นะครับ จบในอันดับที่ 39 ในคลาส ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะฟรังโก โมบิเดลลี่ นอกจากนี้นะครับตำนาน The Doctor นะฮะวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยก็เคยขับมาแล้วครับเกี่ยวกับพวกแรลลี่ในมอนซาแรลลี่โชว์นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกันสำหรับวาเลนติโน รอสซี่ ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะสิ่งที่นักบิด MotoGP ชอบนะครับแต่ละคนนี่ก็มีความชอบแตกต่างกันไปนะสำหรับนักบิด MotoGP อย่างเอเนีย บาสเตียนินี ฟรังโก โมบิเดลี่หรือแม้แต่วาเลนติโน รอสซี่เองเนี่ยก็ มีความสนใจในเรื่องของ motorsport เกี่ยวกับรถยนต์แรลลี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะพูดไปแล้วเนี่ยก็ คล้ายๆผมเหมือนกันนะผมเนี่ยเริ่มแรกการทำ YouTube เนี่ยก็มาจากสายรถยนต์เหมือนกันนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบรถยนต์นะฮะแต่ไปไปมาๆเนี่ยลองเอาข่าวของ MotoGP มาเล่าดูครับปรากฏว่ามีคนดูข่าว MotoGP มากกว่าข่าวรถยนต์ซะอีกนะครับแต่ก็มีบางคลิปนะที่เป็นข่าวของรถยนต์เนี่ยคนดูเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับการ test รถรีวิวรถนะฮะสำหรับตัวผมเองนะฮะชาวโมโตทั้งหลายก็ดูกันได้นะครับเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ